วัดเมืองจันทร์ร่วมกับเทศบาลตำบลเมืองจันทร์ขอเชิญร่วมงานสืบสานประเพณีวัฒนธรรมไทยประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก ณ วัดเมืองจันทร์ตำบลเมืองจันทร์อำเภอเมืองจันทร์จังหวัดศรีสะเกษบุญรวมญาติไหว้พระธาตุเมืองจันทร์กราบสักการะพระพุทธเจ้าใหญ่ยกช่อฟ้าศาลาการประเรียนขอเชิญสาธุชนผู้ใจกุศลร่วมจองเป็นเจ้าภาพพระป่าสามัคคีกองละ เก้าร้อยเก้าสิบเก้า บาทเพื่อสมทบทุนสร้างศาลาการประเรียนระหว่างวันที่ สิบเอ็ดถึงสิบห้า เมษายน พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบหก กำหนดการ สิบเอ็ด เมษายน กลางคืน ชมการแสดงพื้นบ้าน ประกวดร้องเพลงลูกทุ่งไทย ประกอบหางเครื่อง มัน ม่วน ห้า มาร่วมลุ้น ร่วมเชียร์กันเด้อ สิบสอง เมษายน กลางวัน ร่วมขบวนแห่ส่งน้ำพระพุทธรูป รอบหมู่บ้าน เขตบริการวัดเมืองจันทร์ กลางคืน ชมการแสดงพื้นบ้าน ประกวดร้องเพลงลูกทุ่งไทย ประกอบหางเครื่อง อย่าลืมมาร่วมลุ้น ร่วมเชียร์ สิบสาม เมษายน ชมการแสดงแสงสีเสียง เล่าขานตำนานพระธาตุเมืองจันทร์ สิบสี่ เมษายน ชมมวยไทยสุดมัน การันตีดีพันเปอร์เซ็นต์ ศึกบุญรวมญาติไหว้พระธาตุเมืองจันทร์ สิบห้า เมษายน ชมสุดยอดหมอลำเต้ยโสตาย ลูกทุ่งหมอลำคำผุนร่วมมิตร
ขอเสียงปรบมือต้อนรับบอส
เขื่อนลำปาวผู้บ่าวน่ะได้มาเจอ น้องนี่ยังละเมอ
สอบถามเพิ่มเติมแจ้งความประสงค์ร่วมเป็นเจ้าภาพโรงทานเจ้าภาพพระป่าและอื่นๆได้ที่พระครูสุวัฒน์จันทคุณเจ้าอาวาสวัดเมืองจันทร์ ศูนย์ แปด หก สอง ห้า เก้า แปด สอง สาม แปด ผู้อยู่แดนไกลโอนสมทบบุญได้ที่บัญชีธกสเลขที่บัญชี ศูนย์ สอง ศูนย์ หนึ่ง หก หนึ่ง แปด สาม สาม หก สอง ห้า ชื่อบัญชีวัดเมืองจันทร์เที่ยวสนุกและได้กุศลใหญ่อย่าลืมไปม่วนนำกันเด้อ
เปล่า ขอบคุณค่ะ